นับ1 ถึง 5นะครับผม1 2 3 4 5ครับผมจัดการเลย ปัวปัวปัว เปิดเดินตายหนึ่งครับตายหนึ่งแตกสองครับแตกสองนะครับตอนนี้ แตกไปสองครับเปิดประเด็นแคนเลโก้ครับแคนเลโก้ตอนนี้พันธมิตรกันนะครับผมตอนนี้ครับผม แคนเลโก้บุกนะครับแคนเลโก้ไปแล้วครับจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งนี้นะครับตอนนี้บุกไปแล้วครับแตกไปสองตัวแล้วนะครับขณะตอนนี้นะผมตอนนี้โอ้โหไปแล้วไปแล้วแสบตาครับแสบตาไฟฉายสองกันโอ้โหไปแล้วโอ้โห ไปแล้วแตกไปสามครับแตกไปสามครับผมตอนนี้บู๊กันมากตีซ้ายตีขวาตีซ้ายตีขวาไฟฉายสองตาครับแสบแสบตาครับแป๊บนึงครับโอ้โหตีกันนะครับแคนเลโก้แคนเลโก้ลุมครับลุมลุมลุมยังไงยังไงแคนเลโก้ไป safe zone สองครับ safe zone สองครับตกบุกแล้วครับผม แคนเลโก้บุกไปแล้วครับแคนเลโก้บุกไปแล้วเข้าไปในสมรภูมิครับผมมันเดียวเดียวโอ้โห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  ตอนนี้สถานการณ์ยังอยู่เหมือนเดิมครับแตกไปสามครับแตกไปสามตอนนี้ตีฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาวิ่งหนีครับเอาตีผมอีกเอาไปเลยเอามึงมั่วแล้วมึงตีผิดคนไล่สัตว์ไปเลยครับไปเลยไปเลยครับไปเลยไปเลยแตกสี่ครับแตกสี่แตกห้าตอนนี้แตกห้าลงไปนอนครับตอนนี้แคนเลโก้ครับแคนเลโก้พันธมิตรกันครับช่วยกันตีอยู่ครับแคนเลโก้ไม่เกณฑ์ครับเกณฑ์ครับโอ้โหผมแตกไปหกครับผมแตกไปเจ็ดนะครับตอนนี้ครับโอ้โหยังไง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  ลุมลุมครับตอนนี้แคนเลโก้ตีนะครับแคนเลโก้ตีนะครับเหลือสี่คนเหลือห้าคนเหลือหกคนครับโอ้โหตอนนี้แคนเลโก้ตีเนี่ยตอนนี้เอาแล้วแตกครับเหลือสามคนเหลือสี่คนครับตอนนี้ครับโอ้โห เอาแล้วได้เวลาครับอีกไม่ได้มีคนหลอยไปนั่งคนเดียว อยู่มั้งเนี่ยมีป่ะ ไม่มีนะไม่มีคนหลอยนะโอเคเอาแตกครับเหลือหนึ่งครับเหลือหนึ่งรอดโอ้โหจบเกมครับผมตอนนี้แคนเลโก้เป็นผู้ชนะไปชื่อการเองนะครับผม เฮ้ยมึงตีกูทำไมหรอ เอ้ายังรอดนี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วนมาไงวะไอ้อ้วนแม่ง ไอ้อ้วนไปซุกไอ้เหี้ย ไอ้อ้วนไปซุกโอเคนะครับเจอกันหน้า safe ครับเจอกันหน้า safe สรุปแล้วไอ้อ้วนแม่งไปซุกเว้ย ไอ้เหี้ยพอถือโอกาสเผลอเว้ยแล้วแม่ง <laughs> ขึ้นมาตีนะไอ้อ้วนมึง อ่ะ ไปเจอกันหน้า safe ครับมึงเอายามาด้วยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้อ้วน มึงเอายามาตั้ง5 อัน โอเคครับก็ กิจกรรมนี้ก็จบไปอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมกิจกรรมไฟฉายท้าดวลมือสมัครเล่นนะครับผม